เห็นอยู่อะ
ครับ
ว่าไม่ว่าจะเจอแมตช์ไหนแมตช์ไหนที่ผ่านอย่างแมตช์ที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
คือแกเซฟมาก
เจเทโรอ่า
ลูกจ่อๆนะครับถ้าเกิดได้ดูเทปเนี่ยทางด้านของเจ้าแซมรณชัยเนี่ยยิงจ่อๆนะครับหลายจังหวะเลยก็คือติดขาติดหมดเลยนะฮะ
ครับ อืม ครับ
และอย่างต้องบอกว่านฤทธิ์เนี่ยเป็นคนเรียกว่าเป็นประตูคนที่สองของเมืองไทยที่ทำประตูได้
อืม ครับ
ต่อจากอ่าเจ้าตีด้วย
แต่ถ้าพูดถึงถ้าเกิดจะไปติดทีมชาติที่ถือว่าต้องบอกว่าคือเบียดเพื่อนร่วมอาชีพยากเหมือนกัน
ครับ อ่ะมือหนึ่งมือหนึ่งตอนนี้ทีมชาติไทย
อ่า ตอนนี้มีเจ้าตีใช่ไหมสินทวีชัย
ครับมือสอง
มีเจ้าตองอย่างเงี้ย
มือสาม
นะครับ ก็เอ่อศิวรักษ์เทศสูงเนิน
อ่าแต่ละคน
นะบุรีรัมย์
อยู่ทีมระดับหัวตารางทั้งนั้นเลย
top four
ครับผม
แล้วทีมอย่างพัทยาก็คือไม่ได้บอกว่าคือไม่มีโอกาสนะฮะอยู่ที่ว่าวินนี่เขาจะมองเห็นหรือเปล่า
ครับผมและอย่างนะครับอย่างที่บอกไปว่าประตูไปได้แค่สามคนอ่ะคือเต็มที่แล้วบางบางทีมันไปแค่สองคนด้วยนะถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับคือมันก็ค่อนข้างที่ลำบากนะตำแหน่งนี้ต้องเบียดกันยากเหลือเกินนะครับโดยณัฐวานวัย
นะ อืม ครับ อืม
ยี่สิบแปด ปีนะครับกล่าวต่อนะครับว่าส่วนตัวแล้วนะครับยังมุ่งมั่นที่จะพัฒนาฝีมือต่อไปนะครับเรื่องของทีมชาติจริงๆแล้วก็ฝันนะครับไปฝันอยู่
ครับ อืม ทุกคนอยู่แล้วฝันอยู่แล้ว
ครับผมว่าอยากติดไหมกลับมาติดอีกครั้งนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่ทางด้านของวินนี่นะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าเขาจะเรียกหรือไม่ครับตอนนี้ขอทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับเพื่อให้ผลงานในสโมสรนะครับได้อันดับที่ดีกว่านี้นะครับ
ครับ ถูกต้อง อืม ครับ ครับ
ส่วนทีมชาติอย่างที่บอกครับถ้าเกิดกลับมาติดอีกครั้งก็ถือว่าคงเป็นข่าวดีที่สุดในชีวิตแล้วอะนะครับสำหรับนฤทธิ์นะครับต้องบอกเลยว่าเคยพาทีมชาติไทยนะครับคว้าแชมป์ซีเกมครั้งที่สามสิบสามมาแล้ว
อืม อืม
นะครับที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
โหกี่ปีแล้วเนี่ย
ครับผมและยังเป็นหนึ่งในขุนพลชุดลุยศึกเอเชียนเกมนะครับในปี สองพันหก อีกด้วย
ครับ
นะครับนี่คือคือ
ผลงานของนฤทธิ์นะ
ครับผม
นะครับ ยังไงก็เอาใจช่วยนะครับนฤทธิ์ทวีกุลนะครับ
ครับผม
ให้สามารถที่จะทำตามความฝันนะครับ ได้
ผมไม่เคยเชียร์นะพี่เคยเชียร์นะครับว่าถ้าเกิดชลบุรีดึงมาเป็นคอย
อืม
support เจ้าตีเนี่ยก็เหมาะนะ
อืม อ่าแล้วจุดจีนอ่ะ
สุจินก็ก็ support อีกจังหวะนึงอีกคนนึงแหม
อืม อ๋อ อ่า ยังมีหัสชัยสันกล้าอีกนะเยาวชนอีก
ครับผม
โอ้เยอะนะครับ อยู่พัทยาดีแล้ว
ดีแล้ว
อ่า จะได้เป็นตัวตัวหลักด้วย
อ๋อครับผม
นะครับ โอเคนะครับ มีข่าวของชลบุรีด้วยนะครับ
ครับ
หลังจากที่ศรีราชาเรียบร้อย พัทยาเรียบร้อย
ครับผม
มาปิดท้ายที่ชลบุรีหน่อย
อ่ะชลบุรีชลบุรี
นะฮะทีมยักษ์ใหญ่ตอนนี้นะฮะต้องบอกว่ายังมีลุ้นนะสำหรับไทยพรีเมียร์ลีกถึงแม้ว่าโอกาสเนี่ยจะมีหมอกจางๆและควันเนี่ยนะ
ชลบุรี ครับผม ครับ ครับผม
บังตาอยู่แม่เป็นเพลงพี่เบิร์ดไปเลยนะฮะ
ครับผม
ซึ่งตอนนี้ล่าสุดนะครับมีข่าวว่าหลังจากสโมสรชลบุรี เอฟ ซี นะครับได้มีการจัดกิจกรรมนะครับการกุศลช่วยน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับผม อย่างที่บอกไปตอนนี้เดือดร้อนมาก
ตอนแรกช่วงแรกเลยนะทำเสื้อยืดก่อน
ครับผม
เราก็เคยนำเสนอไปแล้ว โอ้โห
อ่า
แป๊บเดียวเอง
หมด
นะแป๊บเดียวเกลี้ยง
ครับ
นะครับ ครั้งที่สองเป็นแก้วน้ำ
คราวที่แล้วเราพูดถึงกัน
นะที่เป็น Limited Edition นะครับห้าสิบเก้า
ครับผม
บาทพร้อมเครื่องดื่มเนี่ยนะ
อ่า
นะครับ ตอนนี้ก็คือยังมีจำหน่ายอยู่
ครับผม
นะครับ แล้วก็รวมถึงมี match day ฉบับพิเศษด้วย
ครับผม
นะครับ ซึ่งนะครับล่าสุดเนี่ยนะฮะมีโปรเจกต์ ยักษ์
ยักษ์เลย
อีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับคือการระดมทุนหาเงินหนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาทครับ
นะเขาตั้งเป้าไว้เลยว่าหนึ่งล้านบาท
ครับผม
นะครับไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยการจัดศึกลูกหนังพิเศษ
ครับ
นะครับแชมป์ชนแชมป์นะฮะระหว่างแชมป์ เอฟ เอ ครับปีล่าสุด
ครับผม
สองพันสิบ อย่างชลบุรี เอฟ ซี ของเราเนี่ยนะ
ครับผม
นะครับปะทะกับ วี แบงค์ ไซง่อนครับ
อืม
แชมป์ เอฟ เอ ครับเหมือนกันแต่เป็นแชมป์
ครับผม
เอฟ เอ ครับของเวียดนามนั่นเอง
อ๋อจากเวียดนามครับ
นะครับในวันที่หกนะครับพฤศจิกายนนี้นะครับที่สนามชลบุรีสเตเดียม
ครับผม ครับ
นะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยบาททุกที่นั่ง
ครับ
นะฮะซึ่งรายได้ทั้งหมดนะครับจะมีการมอบให้กับนะครับผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะครับก็คือรายได้เนี่ยจะนำไปรวมกับการขายเสื้อ
ครับผม อ่า
ครั้งที่แล้ว
ครับ
นะครับการขายแก้วน้ำ
ครับผม
แล้วก็การแข่งฟุตบอลนัดพิเศษในครั้งนี้ก็จะมีการรวมกันซึ่งเรื่องนี้นะครับได้รับการเปิดเผยจากคุณนพสิงห์โตทองนะครับผู้จัดการทั่วไปของสโมสรนะครับว่าคณะกรรมการบริหารสโมสรเนี่ยมีมตินะครับว่าจะต้องหาเงินสดหนึ่งล้านบาทนะครับเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ครับผม ครับผม ครับผม
นะครับซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นปัญหาที่นะครับนับวันเนี่ยมี
ระดับประเทศแล้ว
นับวันมีคนที่ คือเขาเรียกว่าคนที่ตกทุกข์ได้ยากเรื่องนี้นะน้ำท่วมนะเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้นะฮะสโมสรเนี่ยมีเงินสดประมาณ สี่แสน บาทแล้วนะครับ
สี่แสนแล้วนะครับ
อ่าสี่แสนแล้วจะขาดอีกหกแสนนะ
ครับผม
ซึ่งสี่แสนก็มาจากการขายเสื้อยืดอย่างที่ผมได้เรียน
อ่าครับ
แล้วก็เรื่องของแก้วน้ำแล้วก็ match day รุ่นพิเศษ
ครับ
นะครับตอนนี้เนี่ยก็คือโปรเจกต์นี้กำลังหาเงินอีกหกแสนบาท
ครับผม
นะครับก็จากการนี่นะฮะจัดแมตช์พิเศษ
ครับ
แชมป์ชนแชมป์นั่นเองนะครับก็ทีมเอ่อวีแบงค์ไส้งอนเนี่ยนะครับ
อ่า ครับผม
จะนำทีมโดยฟาวันไตแอมครับ
ครับผม
นะฮะเป็นดาวยิงทีมชาติเวียดนามด้วยแล้วก็มีนักเตะไทยทีมชาติไทยนะครับอดีตทีมชาติไทยอย่างนิรุตสุรเสียงด้วย
อืม ใครครับใครนิรุตสุรเสียร
นะฮะแล้วก็มีดาวเตะบราซิลอีกสามรายนะครับจะเดินทางมาแข่งขันกับทีมชลบุรี
ขวัญใจเลยนะครับ ครับผม
เอฟ ซี ในวันที่หก พฤศจิกายนนี้นะครับที่สนามชลบุรีสเตเดียมนะครับบัตรราคาหนึ่งร้อยบาท
ครับผม ครับผม หนึ่งร้อยบาททุกที่นั่ง
นะครับก็ใครที่มีจิตกุศล
ครับผม
อยากช่วยเหลือนะครับก็ช่วยๆกันแล้วกัน
ผมเชื่อเลยว่า บัตรเนี่ยถ้าเกิดเปิดขายหมดแน่
อืม นะฮะเพราะว่าคนเมืองชลนะ
ๆครับผม
นะครับใจบุญมากยิ่งสโมสรมีโปรเจกต์หรือว่าโครงการอะไรแบบนี้นะ
ครับ ครับผม
ที่ช่วยเหลือสังคมแบบนี้นะครับก็แฟนฟุตบอลเราเนี่ยช่วยอยู่แล้วเพราะว่าจังหวัดเราเนี่ยถือว่าโชคเอ่อค่อนข้างที่จะโชคดีนะ
ครับผม ครับผม
นะครับน้ำไม่ท่วม
ครับ
ก็คือสิ่งที่เราช่วยได้คือเรื่องของการแบ่งปันน้ำใจ
ครับผม
นะแบ่งปันไปสู่ผู้ที่เดือดร้อนอยู่ตอนนี้ซึ่งทางสโมสรเนี่ยคาดว่านะครับน่าจะได้ยอดทำบุญเนี่ยหนึ่งล้านบาทตามเป้าหมาย
ครับผม ผมว่าเลย
นะครับอ่านะครับก็จริงๆแล้วบัตรหนึ่งร้อยบาทเนี่ยไม่แพงนะ
ครับผม ครับผม
นะครับถูกมากเลยนะช่วงนี้นะครับช่วยๆกันแล้วกัน
ครับ
นะครับปิดท้ายกันที่ข่าวของปอ
ปิดท้ายนะครับยังไม่หนีไปไหนนะครับยังอยู่ที่ฉลามชลชลบุรี
ครับ
เอฟ ซี อยู่นะครับก็คือในเมื่อวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมานะครับ
ครับ อืม ครับ
ทางสโมสรได้มีงานเลี้ยง
วันจันทร์นะ
ครับผม
ครับ
จัดเลี้ยงให้กับทางด้านของนักฟุตบอลชุด ยู สิบสอง ปี
ครับ
นะครับที่ไปคว้ารองแชมป์นะครับ
อะคาเดมี่ของชลบุรี เอฟ ซีนั่นเอง
ครับผมดานอนคัพนะครับสองพัน
ครับ
สิบเอ็ด นะครับที่ประเทศสเปนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสกู๊ปตัวนี้กับเจแม็กกี้ดีกว่าว่าเขาพาไปดูอะไรกันบ้างไปคุยนักเตะไปคุยกับ
อืม ครับ ครับ อืม
รุ่นพี่ในทีมชลบุรีด้วยนะเห็นว่า
อืม
นะฮะและอีกอย่างนะครับบอกว่ากระซิบว่าอาหารอร่อยมาก
ครับ แล้วก็ไปพูดถึงบรรยากาศรวมๆเลยครับ
ครับผม
มาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับเดี๋ยวตามแม็กกี้ไปเลย
ครับผมไปชมกันเลย ครับผม
ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีพี่วีแล้วก็พี่ปอด้วยนะครับ เหมือนเดิมครับไกด์ฟีเวอร์ในช่วงนี้กับผมแม็กกี้เช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ข่าวสารความเคลื่อนไหวที่อยู่นอกสนามแม็กกี้เก็บมาฝากกันทั้ง สาม สโมสร พัทยายูไนเต็ดศรีราชาซูซูกิ เอฟ ซี หรือจะเป็นชลบุรี เอฟ ซี ครับ วันนี้ครับถึงคิวของชลบุรี เอฟ ซี ครับอีกหนึ่งสโมสรดังของเรา วันนี้แม็กกี้พาคุณผู้ชมมาที่โรงแรมชลอินเตอร์นะครับมาทำอะไรล่ะครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับทางสโมสรชลบุรี เอฟ ซี เขาได้มีงานเลี้ยงฉลองครับ ฉลองให้กับน้องๆทีมฉลามจูเนียร์นะครับ ซึ่งน้องๆก็เพิ่งไปคว้ารองแชมป์โปรแกรมดานอนเนชั่นคัพปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นครั้งแรกครับที่น้องๆเขาได้ลงแข่งขัน แต่เขาก็สามารถสร้างความสำเร็จมาได้ กลับมาแล้วครับ หลังจากที่ไปลุยศึกกันที่กรุงมาดริดประเทศสเปน วันนี้งานฉลองจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามแม็กกี้เข้าไปดูภาพบรรยากาศข้างในพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ
อย่างราชาลูกหนัง กับแรงใจแฟนคลับทุกคนเชียร์ เอฟ ซี เมืองชลให้เป็นแชมป์อีกครั้ง
คุณผู้ชมครับ โอ้โห แม็กกี้ยังไม่ทันเดินเข้างานเลยนะครับพอดีระหว่างทางครับ มาเจออีกหนึ่งนักเตะคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นชุดใหญ่ครับ รุ่นพี่ว่างั้นเถอะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขาดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงบ้างกับน้องๆฉลามจูเนียร์ของเขานะครับ สวัสดีครับนัทเทอร์ครับ สวัสดีครับอยู่กับนัทเทิร์นะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผม
นัทเทิร์เทิดศักดิ์ใจมั่นครับผมเป็นไงบ้างครับ น้องๆฉลามจูเนียร์หลังจากที่ไปคว้าความสำเร็จรองแชมป์ดานอนเนชั่นคัพมา ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่โตสุดเลยไหม
ก็น่าถ้าจะพูดง่ายๆคือรุ่น อา เลยหรือว่ารุ่นพ่อเลยก็ได้
รุ่นอา โอ้ขนาดนั้นเลย
ครับผม
แล้วรู้สึกไงบ้างครับนัทเทิด
ก็รู้สึกดีครับเพราะว่าเด็กชุดนี้เก่งแล้วก็ไปได้แชมป์มาเอ้ยไปได้รองแชมป์มาคือแต่ละชาติที่ส่งไปก็คือเป็นนักฟุตบอลเก่งๆของแต่ละชาติอยู่แล้วในรุ่นอายุ
อืม อืม
สิบสอง ปีแต่เราก็คือ academy เราก็สามารถไปได้ไกลขนาดนี้ถือว่าประสบความสำเร็จครับผม
ครับผม ครับผมแล้วอย่างนี้มีไหมครับน้องๆได้มาแบบว่าเจอกับพี่ๆบ้างในเรื่องของการฝึกซ้อมอุ่นเครื่องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
บางครั้งนักฟุตบอลชุด สิบสอง ปีดานอนเนี่ยก็บางทีก็มาดูในวันแข่งมาดูในวันซ้อมมั่งเขาก็เขาก็มีไอดอลแต่ละคนของเขาแล้วเขาอาจจะชอบคนนู้นคนนี้อาจจะเลียนแบบคืออนาคตพวกนี้อาจจะเป็นอนาคตของชาติอยู่แล้วเป็นอนาคตนักฟุตบอลทีมชาติอยู่แล้ว
อืม อืม ครับผม อืม
ครับผม
ก็เรียกว่านะเธอก็มีแนะนำบ้างแหละนะเวลาเจอกันนะครับ
ครับผมก็ถ้าถ้าเจอกันครับ
อืม ครับผมโอเคครับเดี๋ยวต้องขออนุญาตนะเธอแล้วผมต้องเข้าไปในงาน
ครับผม ครับ
ยังมีอีกหลายคนเลยเดี๋ยวจะพูดคุยรวมถึงน้องๆฉลามจูเนียร์ด้วย
ได้ครับ
ขอบคุณนะครับนะเธอครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เกิดมาเพื่อเป็นแชมป์เกิดมาเพื่อเป็นแชมป์ชลบุรี เอฟ ซี ชลบุรี เอฟ ซี ชลบุรีฟุตบอลคลับ เกิดมาเพื่อเป็นแชมป์เกิดมาเพื่อเป็นแชมป์ชลบุรี เอฟ ซี ชลบุรี เอฟ ซี ชลบุรี
ครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้แม็กกี้อยู่ในงานเลี้ยงฉลองน้องๆฉลามจูเนียร์แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกับน้องๆสองคนกำลังหลักของฉลามจูเนียร์ที่เพิ่งไปคว้ารองแชมป์ฟุตบอลดานอนเนชั่นคัพมานะครับสวัสดีครับเอาคนนี้ก่อนเลยละกันชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเด็กชายณัฐพัฒน์บุญราชครับ ชื่อเล่นชื่อนายครับ
น้องนายอีกคนหนึ่งชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐวุฒิชุติวัฒน์ชื่อเล่นชื่อเต้ยครับ
ครับผมน้องเต้ยตำแหน่งอะไรครับ
กองกลางครับ
กองกลางได้ข่าวว่าเป็นหัวหน้าทีมด้วย
ครับ
กัปตันทีมนะครับแล้วเราครับตำแหน่งไหนครับ
กองหน้าครับ
กองหน้าครับผมเป็นไงบ้างครับความสำเร็จเหนื่อยไหมครับกว่าจะได้มาถึงวันนี้
เหนื่อยมากครับ
ครับผมเหนื่อยไหม
เหนื่อย
แล้วเรามีการฝึกซ้อมนายาวนานไหมครับในการที่จะลงแข่งขัน
สองเดือนได้
สองเดือนก่อนที่จะบินไปที่สเปน
ครับ
ครับผมเราล่ะ
สองเดือนเหมือนกันครับ
สองเดือนนะครับ มี แท็กติกพิเศษอะไรไหมที่เราจะแนะนำเพื่อนๆหรือว่าใครที่ได้ชมรายการ
ครับ ก็ไปแข่งที่นู่นเขาจะตัวใหญ่มากครับ
อ๋อ
พวกเราก็เลยต้องซ้อมการออกบอลเร็ว คิดไวทำไว แล้วก็เน้นเกมรับครับ
โอ้โห
แล้วก็ใจต้องสู้ด้วยครับ
ครับผมที่บอกว่าเขาเนี่ยตัวใหญ่ตัวสูงนี่สูงมากกว่าเราเยอะไหม
โอ้เป็นร้อยเท่าเลยครับ
จริงป่ะ
ครับ
แล้วเราสูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยสี่สามครับ
ร้อยสี่สามแต่ความไวนี่ไม่แพ้เขาเลยว่างั้น
ก็ต้องคิดไวทำไวออกบอลเร็วครับ
ครับผมแล้วเราล่ะแท็กติกพิเศษ
ก็เหมือนกันที่เพื่อนพูดตะกี้ครับ
ครับผม
ก็ต้องคิดไวทำไวครับ
ครับผมโค้ชโค้ชดุไหมแนะนำไหม
ก็ไม่ดุครับ ก็โค้ชดีครับ
ไม่ดุ ครับผมนอกเหนือจากเกมที่เราไป ฟาดแข้งกันแล้วเนี่ยนะครับมี อะไรที่แบบว่าพิเศษพิเศษไหมกับการไปสู้ศึกครั้งนี้นะครับที่กรุงมาดริดประเทศสเปนอ่ะน้องนายก่อน
เขาพาไปพระราชวังที่กรุงมาดริดที่ประเทศสเปนครับ
โอ้สวยมากเลย
ครับ
ครับผม
แล้วก็ได้เล่นในสนามเบอร์นาบิวก็ดีใจมากครับ และตื่นเต้นมากครับ
เนาะ อ๋อได้ข่าวว่ามีมีใครนะที่แบบว่าตบมือให้เราแล้วก็แสดงความดีใจกับเราเป็นพิเศษเลยดาวเด่น
ซีดานครับ
ซีดานโอ้โหภูมิใจไหมครับ
ค่ะ
เนาะถึงแม้ว่าจะได้รองแชมป์มาก็ตาม แต่ก็ดีใจนะครับเอาล่ะสุดท้ายนี้นะครับฝากอะไรกับแฟนๆรายการ FC Fever ในช่วง Guide Fever แล้วก็เพื่อนๆน้องๆที่อยู่รุ่นเดียวกับเรานี่แหละที่สนใจในกีฬาฟุตบอลนะครับอยากจะเป็นฮีโร่แล้วก็สร้างความสำเร็จอย่างเราสองคนบ้าง
ก็แฟนๆที่ดูรายการนี้อยู่ครับ ขอให้มาชมพวกผมเยอะๆ แล้วก็น้องๆคนไหนที่อยากเล่นกีฬาก็ ต้องได้แชมป์ดานอนเหมือนกันนะครับ
ไอ้ครับผมมาครับ
ก็ติดช่วยติดตามผมดูด้วยนะครับว่าผลงานต่อไปจะเป็นรายการอะไรครับ
ครับผมโอเคครับผมแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าน้องๆเขามีแมตช์การแข่งขันที่สำคัญนะครับเราจะเก็บมาอัปเดตกันแบบนี้ที่รายการ FC Fever นะครับเดี๋ยว ขอตัวน้องๆสองคนไปสนุกฉลองข้างในก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวแม็กกี้จะตามเข้าไปด้วยตามมากันเลยพร้อมๆกันเลยครับ
เป็นแชมป์เกิดมาเพื่อเป็นแชมป์ชลบุรี เอฟ ซี ชลบุรี เอฟ ซี ชลบุรีฟุตบอลคลับ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้แม็กกี้กำลังยืนอยู่กับอีกหนึ่งคนนะครับที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของน้องๆ ฉลามจูเนียร์นะครับชุด ยู สิบสอง ครับนั่นก็คือโค้ชเฮงคุณวิทยาเหล่าหกุลครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับนี่ครับถ้วย
<laughs>
<laughs> เป็นไงบ้างครับกับความสำเร็จของน้องๆที่โค้ชเฮงเนี่ยได้รับจากน้องๆที่เขาได้ไปสู้ศึกดานอนเนชั่นคัพ สองพันสิบเอ็ด ครั้งนี้ครับ
ครับสิ่งแรกก็คือความมั่นใจของเด็กจะเกิดขึ้น
ครับผม
ครับผมที่สำคัญคือเด็กได้มีโอกาสไปเล่นเกมนานาชาติซึ่งเป็นเกมที่มีคุณภาพด้วยนะเราก็สามารถวัดคุณภาพของเด็กไปด้วย
ครับ อืม
ซึ่งเราจะเห็นว่าเออเด็กพวกนี้สามารถก้าวขึ้นไปถึงรองแชมป์โลกด้วยซ้ำไปครับผม
ครับผม ครับผมเบื้องหลังความสำเร็จของน้องๆแบบนี้แน่นอนโค้ชเฮงก็ต้องมีส่วนหนึ่งที่บ่มเพาะน้องๆเขา
ครับ
แนะนำน้องๆเขาใช่ไหมครับ
ครับผมก็เด็กๆพวกนี้จะเดินตาม